ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่บน YouTube ครับ อันดับแรกครับ คุณต้องมีคอนเทนต์ที่คุณคิดว่าคุณจะนำเสนอ เรื่องนั้นได้ดีที่สุด สองครับ คุณต้องมีความถนัดหรือ ความรู้เรื่องใดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งคุณอยากจะเผยแพร่ ออกมา สามครับ คุณต้องมีความเป็นตัวของคุณเองครับ สี่ครับ คุณสามารถคิดรูปแบบการนำเสนอในแบบฉบับของคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเราควรเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากเราเป็นเรา เป็นตัวเราเองนำเสนอในสิ่งที่เรา มีความรู้มีความสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็นำเรื่องนั้นออกมาพูดคุยในรูปแบบที่เราเป็นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากข้อคิดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ